เตาแม่เหล็กไฟฟ้าแบบเว้านี้ สามารถใช้กับหม้อใดก็ได้ หม้อสแตนเลสก้นกลมก้นแบน ยังสามารถใช้พลาสติกได้ และคุณภาพก็ดีมากเช่นกัน แผงทนต่อการขีดข่วนทนต่อการสึกหรอและกันไฟ สามารถทำความสะอาดได้โดยตรงด้วยน้ำหลังการใช้งาน เตาแม่เหล็กไฟฟ้าแบบเว้านันเจริญอันเป็นที่รักมายาวนาน ในที่สุดก็พามันกลับบ้านแล้ว ทั้งหมดเป็นสแตนเลส และสามารถใช้ได้กับหม้อและกระทะทุกแบบที่บ้าน ใช้งานได้หลากหลาย กะละมังพลาสติกที่ใช้ล้างหน้าก็สามารถใช้ได้ กำลังไฟสูง 3,500 วัตต์ การผัดไฟแรงง่ายๆเพียงปุ่มเดียว ยังปรับความแรงไฟได้ 9 ระดับ ไม่อยากใช้แก๊ส ที่บ้านไม่มีแก๊สก็รีบสั่งซื้อได้เลย และเป็นแผงกระจกเซรามิก ป้องกันรอยขีดข่วนและทนต่อการสึกหรอ ขจัดคราบน้ำมันและน้ำ เช็ดง่ายๆก็สะอาด กำลังไฟสูง 3,500 วัตต์แม่นยำและควบคุมได้ ทำความร้อนเร็ว 5 วินาที ต้มน้ำเพียงเวลา 1 นาที ปกติเพื่อนจะมากินหม้อไฟ ทั้งไฟแรงและไฟเล็ก เช็ดง่ายๆก็สะอาด มันคุ้มค่าที่จะซื้อจริงๆ ยิ่งใช้ยิ่งชอบขึ้น